ใจเย็นๆพ่อเอ้ย วุ่นวายอะไรกับเขาเธออยู่ เนาะ
รุดสมั่งที เนาะ เขากวาดขี้ให้เนาะ นายดึงรุดเธอ แล้วป้าบรุดเธอ เก็บมูลช้างตกมันนะครับผม พ่อใหญ่ตกมันหนักนะครับตอนนี้ เก็บมูลช้างตกมัน ตกมันหนักมากเลยครับ พ่อใหญ่ เนาะ เขากวาดขี้ให้เนาะ <laughs> ขู่ มีการขู่ด้วยฮะ ขู่ทำไม เขาจะกวาดทำความสะอาดให้ ไปกระโดดใส่เขาหรอก เอ๊ะ เนาะ รุดเธอนะว่าลอยอยู่นะ ว่างานอ่อนอยู่
ปากไว้ ไอ้คุยนี่
ป้ามรุดเธอนะบ่
รุดเธอกูไง ป้ารุด โล ป้าโล โลตะเลิด
ช้างตกมันก็จะบ้าบิ่นอย่างนี้ครับ
มันหยอกเฉยๆ ครับคุณแม่ ไม่เป็นไรหรอก ตัวใหญ่อยู่ ไม่เป็นไรหรอกแม่ ตัวใหญ่ก็หยอกธรรมดาแหละ
ไปกินหญ้าฝั่งทางนู้นเลย เนาะ จะได้เก็บมูลให้
ไปอีปลอกข้างหาปลาไปไป
ครับผม
นะปลอกข้าง เป็นอลองแก้เรื่อยที่จองอลองบ่
เนาะไอ้ที่จังดีจังไร
ไอ้จองลองบ่ได้ไอ้ปลอกข้างนะแม่กูยิงตัวนี้ แต่ก็มารีบขมับไปแล้ว
เอาโยนยาอีกก่อนควานโปะโยนยาอีกเร็ว
แป๊บเดียว
โยนยาอีกก่อน พ่อใหญ่ มีกระโดดใส่นิดนึง
แต่แม่เอ้ยชาตุมันเนาะ ประชามันร้อนเนาะ ดีแล้วบางตัวกินไม่ได้มีหมด
เหมือนคนเป็นประสาทนะครับผม ประสาทจะไม่รับรู้อะไรแล้ว ก็คือ
บางตัวกินไม่ได้หรอกบางตัว
ขนาดเขาหวังดีเนาะแต่เขาก็ อังตัวเอ้ยอังแน่บ่ อัง
ทำไงตัดง่าย
ฮะ
แต่ตรงนี้
ใจเย็นๆพ่อเอ้ย วุ่นวายอะไรกับเขาเทเยอะ เนาะ
ไม่เป็นไร
วุ่นวายเขาทำไม เขาเก็บมูลให้นะ ขมับบวมเลย หอยคลั่งเนาะ กินยาไปกินยาไป ไปทำใส่เขาทำไม เขาคลาดให้
ไอ้แค่ของเรานี่ถือว่าได้
ฮะ
ไอ้ร้านนี้ทำเยอะจริงห้อย ไอ้ตัวคือมูโดนด้วยสัน
หันหลังให้เก็บดีๆ <laughs> บาดเสียวแทนครับ <laughs> อย่าไปทำพ่อ ลูกหลานเขาทำความสะอาดให้ไง ใจนิ่งๆ นิ่งๆ หน่อยพ่อเอ้ย เอาละ โอเค